ทั้งหมดเจ็ดสี่ตัว
ไม่มี
ยังนะ
เจ็ดสี่ตัวยังไม่มีมันเปลี่ยนไปอีกแล้วนะ
อ่ะต่อไปโอ้เจ็ดมา
เออตอนนี้หมวดเจ็ดหมวดเจ็ด
ตัวเดียว เจ็ด เจ็ดแปดหนึ่งครับเจ็ดแปดหนึ่ง
นะเจ็ด ของเรานั้น ยังอยู่ให้กับพ่อแม่พี่น้องได้ร่วมสนุกกัน
สี่แปดสอง
สี่แปดสองสี่แปดสอง น้องฟังดีๆนะครับสี่แปดสอง เรียนเชิญครับตามกำลังศรัทธาจ้ะ สอยดาวนะครับสอยดาว อสมผู้ช่วย อสมคณะกรรมการ และสมาชิกอบตกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วย แล้วก็ชุมชนต่างๆนะครับก็ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ อาจจะเรียนจากดอกไม้ธูปเทียนทองเนาะ ใช่นะ
เพราะเรายังไม่ได้ขายตั๋วยังไม่ได้ขายบัตร
ใช่ ก็ทยอยกันไว้นิดนึงนะทยอยกันไว้นิดนึง
ขายแล้ว
ขายก็แอบขายเราไม่รู้หรอก
โอ้โห อ่ะไม่เป็นไรถ้าทันก็ไม่เป็นไรหนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งนะ หนึ่งห้าหนึ่ง เจอไหม เวลาผ่านไปมันก็ออกไปเรื่อยๆนะครับ
เดี๋ยวท่านเดี๋ยวท่านไปดูลิเกเดี๋ยวฉันก็ไปดูบอล
<laughs> อ่า
บางคืนยังเจ็บใจไอ้เจ้าหงแดงอยู่เลย
เอาหัวหน้ามันชนะเก่าละ
มันชนะ
มีคุณภาพ
ทั่วทุกสารทิศ นะครับมอบให้กับนางเอกตัวเล็กๆนะครับเด็กจากพระนครศรีอยุธยา ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ครับ เธอยืนหยัดรับใช้ ในตำแหน่งผู้นำทีมงานเข้าสู่ปีที่ห้านะครับ ไม่ว่าจะเรียนหนักเพียงใดตอนนี้นะครับ ต่อปริญญาโท แล้วก็ วันนี้มีเรียนนะครับเสร็จแล้วก็รีบกลับมาที่เวทีการแสดง นะครับการเรียนก็สำคัญ การแสดง ก็สำคัญนะครับที่เธอจะต้องรับผิดชอบ สมาชิกนะครับหลายสิบชีวิตหลายสิบครอบครัวที่อยู่ในสังกัดทีมงานของดวงเก้า ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับการถกการกุศล พุ่มพระป่าจะสวยงามก็ต้องอาศัยพี่น้องช่วยกัน นะครับนักแสดงดูเก็บก้านธง นะครับมาให้ครบนะครับ ท่านจบนะครับด้วยเงินของท่าน บุญกุศลที่ท่านสร้าง ก็เหมือนธนาคารนะครับที่ฝากเอาไว้นะครับ ไม่มีใครสามารถที่จะยื้อแย่ง จอดดูนะ ดวงเก้าลูกสาวพ่อแก่ ขอประกาศศักดิ์ศรี สู่สายตาพี่น้องแฟนที่เคารพในคืนวันนี้
วันใดปิกมา บ่ลืมน้อง ซื้อยีนไว้รอแรงเลอฝากน้องบ้านนา มันใกล้จะมีทุกทีแล้วงานสงกรานต์เดือนห้า บ่ลืมสัญญาหลอกนา แรงเลอ วันใดปิกมาถ้า มีเงินหลาย ซื้อเสื้อชั้นในว่าโกฝากน้องแน่เด้อ
ยังนะ
ขอโทษนะเธอใช้เบอร์อะไร
อ่ะต่อไป
ซื้อไปกลัวเกิดอายจำเสมอ
เจ็ดแปดหนึ่งครับเจ็ดแปดห้นึ่ง
ที่เคยอู กัน จะนุ่งแอวงานสงกรานต์เจียงใหม่ คอยอ้ายแล้วกา สั่งซื้อเสื้อผ้าราคาเป็นพัน สายคอขอมาราคามันขึ้นของอื่นแล้วกัน คิดถึงตึงวันโอสัน กำแพง กลับมาหากันเจ้าวันจะได้ คนที่พาไปเพื่อนอายอยู่ใกล้แม่แต่ ไปเชื่อข่าวลือ